เอาเร็ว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 เอายกเอายก
อ่ะอ่ะอ่ะ
ยกลูกยก
อ่ะ
อืมอืมอืม อืม อืมอืม อืม
ถ้ามีกล้วยมากินมะกล้วย
เอาอีก
เธอกินอะไรมาทำไมอิ่ม
กล้วยไม่ดีนะจ๊ะกล้วยมีน้ำตาล
ยังก็
กล้วยน้ำว้าน้ำตาลหลาย
เป็นอย่างอันตรายบ้าเปล่า
หนึ่งลูกเท่ากับน้ำตาลสี่ช้อนชา
อุ้ยแต่ละ
คนเฒ่าไปเขากินเป็นเบาหวานตายหมดเลย
ครับผม
เอาไปเอารสดีอ่ะนี่ตัวรสอะไรไม่เราข้ามเลยนะ
อืม
กล้วยน้ำว้าหนึ่งลูกน้ำตาลสี่ช้อนชา
เท่ากับ แล้ว
กินเยอะไม่ได้นะจ๊ะ
มันจะได้ยังได้ใส่
บักม่วงก็ได้
จะกินหลายคำกันนั่น
บักม่วงก็ได้เลยบักม่วงสุก เบาหวานเขาโอเวอร์จะตายเหรอเฒ่าไปเท่าแก่ให้เราจะตายเราเหรอ หมออันไม่มาค่าจะไปสำคัญ
เออตีแตงแอม
ไฟไปที่ผล
บางม่วงแต่
มะม่วงซุกน้ำตาลหลายก็กล้วยซุกคุณ
เออฉันก็มาแค่
กินลูกนึงอะไรเหรอวะตัวโดนเทีย
โอ้ย ฉันเอามันมันมากินเป็นอย่างบ่
ตัวโดนเทียอะไรอยู่ กินลูกนึงกินทีได้อยู่ ถ้าคนเอามาคนละก้อนสื่อกินเที่ยงเลยดิ
ว่าได้กับ
คนเอามาบางคนซื้อผิดบ้านเลย
ฉันชอบ
กลัวกลัวตายไม่ไหว
โอ้ยบ้า
เบาหวานนะจ๊ะ แล้วมือว่าอะไรเหรอวะ โอ้ คนสวย ไม่มียาดีมาฝากวันนี้
กับว่าย่อมแพ้กันเอาเลยมาหายความควัน
มันยัดมือเขาลมปากนะ
ปากมันกวางงามัน ต้องมาหายมันอีกแล้วครับ มันมันหมุนขาไอ้มาจากหัวตรง
อืม
ยกร้อยตาแล้ว
มา เอ้า ตัวโตร้อยลูก
เนี่ยว่านอนขวบไม่มีประโยชน์
คุณน่ะป้า
แค่มือเองมือสิบมือซ้ำ
สิบพอดีสิบมือนี่
สิบพอดีเลย
โอ้ไหนมั้งนะ ออกมา
แข่งก็เราแข่งอาบน้ำแต่ว่ามีปัญหาอย่างไร
หายใจออกปะลูกเอาเอา
มันแล้วอยู่แล้วมันเอง เอาก็สิซอยอย่างของแล้วกัง นั่นไง มันเป็นยกขึ้น
ยกมาลูก ยกไปลูกยกแม่